ตอนนี้มันเกิดปัญหาระหว่างชายแดนของเรากับกัมพูชา วันนี้ผมอยากให้ทุกคนมาสร้างแรงกระเพื่อม ให้ทุกคนออกมาช่วยปกป้องประเทศไทยของเรานะครับ พูดอะไรก็ได้เกี่ยวกับการลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของเรา ทหารไทยของเราอดทนมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แต่ก็ถูกไอ้พวกกัมพูชา ไอ้พวกทหารเนี่ยยั่วยุมาตลอด แล้วตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์ มีการเกิดขึ้น แล้วทำให้มีทหารมันเสียชีวิต อดีตนายกของกัมพูชาออกมาพูดต่างๆนานาเลย ซึ่งมันพูดในทำนองยั่วยุคนกัมพูชา แต่มันแอบแฝงด้วยอื่นๆอีกเยอะ และตอนนี้ทุกคนลองคิดดูนะ เราเป็นคนไทย ไม่มีรัฐมนตรีคนไหนออกมาพูดเลยว่า นี่คือดินแดนของเรา เราจะต้องปกปักรักษา ใครเข้ามา หรือเข้ามายึด เราจะต้องปกปัก มันเป็นสิทธิของเรา เรามีความจำเป็นที่จะต้องจัดการคนที่ลุกล้ำ มีใครมาพูดไหม ไม่มีรัฐมนตรีคนไหนออกมาพูดสักคน นี่มันคืออะไร เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากให้ทุกคนคนไทยที่ทำคลิปอยู่ใน TikTok ออกมาสร้างแรงกระเพื่อมเกี่ยวกับการรักชาติ การรักผืนแผ่นดินของเรา หรือจะแชร์คลิปของผมคลิปนี้ออกไปก็ได้นะครับ ผมจะขอบคุณมากๆ เรารักผืนแผ่นดินของเรา เราจะไม่ยอมให้ใครมาลุกล้ำและก้ำกายเด็ดขาด และเราจะยังอยู่ให้กำลังใจทหารหาญทุกคนนะครับ ที่จะให้เขามีกำลังใจไปสู้รบกับไอ้พวกเลวๆอย่างนี้นะครับ ช่วยๆกันสร้างแรงกระเพื่อมขึ้นมา ทำคลิปเกี่ยวกับการรักผืนแผ่นดินไทยออกมาเยอะๆนะครับ เราจะไม่ให้ใครมาลุกรานประเทศของเราเด็ดขาด ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ